มีโอกาสที่ได้ลดไหมคะหลังจากที่กกพบอกว่าจะขึ้น 4 บาท
ก็กกพ.เขาก็ทำหน้าที่ตามปกติของเขา นะครับแต่ทั้งหมดก็อยู่ที่ รัฐบาลกับกระทรวงครับ ตอนนี้ก็กำลังทำงานอยู่ แล้วก็เอาเป็นว่า ไม่ขึ้นไปสูงขนาดนั้น นะครับ แต่ว่าปัจจัยสำคัญคือราคาแก๊สในตลาดโลกตอนนี้มันขึ้นสูง นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวก็ดีมานด์ก็ขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้เราต้องปรับ นะทางจริงๆก็ไม่มีใครอยากปรับหรอกแต่ว่า ทุกคนต้องอยู่ได้นะเราก็ต้องพยายามปรับให้น้อยที่สุด นะครับ แล้วก็ในส่วนของเขาเรียก ภาษาเขาเรียกกลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มที่ใช้ไฟ ไม่เกิน300หน่วยเนี่ยก็จะได้ราคาเดิม
รัฐมนตรีได้คุยกับทางกกพแล้วใช่ไหมคะเรื่องว่า
ครับก็ได้หารือกันในเบื้องต้นแล้วครับ
น่าจะ เข้าครม.ของทางบ้าง
ยังตอบไม่ได้เพราะว่าผมไม่อยากเข้าทีละเรื่อง นะอยากเข้าเป็นทีเดียวพร้อมไปเลยแต่ต้องยังไงก็ต้องก่อนครบกำหนดอ่ะ
เมื่อวานนายกบอกว่าอยากเห็นตัวเลข4 บาท4 บาท 10 ตังค์มันเป็นไปได้ไหม
มันก็มีความเป็นไปได้แต่ว่ามันต้องการปรับลดค่าไฟมันไม่ใช่บอกเราจะลดเท่านั้นเท่านี้เพราะมันจะมี ปัจจัยและมี คนที่เข้ามาเกี่ยวคนหมายว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ นะ การปรับลดค่าไฟมันไม่ใช่ว่าอยู่หน่วยงานเดียวหรือปัจจัยเดียว มันมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็วางเป้าพยายามให้ถึงเป้าที่วางไว้ นะครับแต่การจะไปถึงเป้านั้นเนี่ยมันจะต้องไป ปรับลดหรือว่าไปปรับเปลี่ยนหลายหลาย factor หลายปัจจัยนะครับต้องพยายามทำให้ได้แล้วก็หรือไม่ก็ใกล้เคียงที่สุดนะครับ
ท่านรัฐมนตรีครับเรียนถามนะครับตอนนี้ลุงตู่ไปเป็นองคมนตรีแล้วครับแนวทางพรรคที่จะยึดเหนี่ยวฐานเสียงเดิมเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปครับ
ก็ที่ผ่านมาตอนเริ่มต้นพรรคก็ไม่ได้มีท่านอยู่ นะครับแล้วท่านก็ได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไประยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับพรรคก็เดินหน้าตามปกตินะครับทุกคนก็ทำงานทางการเมือง ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก็พยายามทำหน้าที่ที่ดีทั้งในส่วนของดูแลพรรคและดูแลพี่น้องประชาชนในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ครับ
แต่ข้างหน้าเราอาจจะต้องเปลี่ยนจุดขายเนี่ยเราจะมีจุดขายอะไรไหม
ไม่ครับจุดขายของเราคือความเป็นพรรคการเมืองที่ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่คือจุดขายหลักครับ
เห็นบอกว่าประชาธิปัตย์เขาถ้าเกิดว่าได้หัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่จะไหลมารวมไทย
ไม่ทราบครับอันนี้ผมไม่ทราบไม่มีความเห็น
คือเราก็เปิดรับอยู่แล้ว
ยังไม่มีความเห็นใดๆครับอะไรยังไม่เกิดไม่พูดครับ นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
แต่รสชาติแก๊ส ปากไม่ว่า